นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพักผ่อนตามชายหาดในจังหวัดภูเก็ตระยะนี้อาจต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะหลังมีการแจ้งเตือนว่าไปพบบลูดราก้อนหรือมังกรทะเลเป็นสัตว์มีพิษค่ะห้ามสัมผัสเด็ดขาดตรวจสอบเบื้องต้นก็ยังพบปริมาณไม่มากนักยืนยันยังสามารถท่องเที่ยวได้ค่ะ บลูดราก้อนหรือมังกรทะเลสีน้ำเงินที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมาอยู่ที่หาดทรายบริเวณชายหาดกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตระหว่างที่เจ้าหน้าที่ lifeguard ประจำหาดกำลังเดินสำรวจความเรียบร้อยค่ะโดย lifeguard เล่าว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำธงแดงไปปักแจ้งเตือนภัยคลื่นลมแรงบริเวณหน้าหาดระหว่างนั้นก็ไปสังเกตเห็นมังกรทะเลสีน้ำเงินปะปนอยู่กับพวกเศษขยะที่ถูกคลื่นซัดเข้าฝั่งจากนั้นจึงเดินสำรวจระยะทางประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรก็ไปพบมังกรทะเลสีน้ำเงินประมาณ สี่ถึงห้า ตัวซึ่งเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนเคยพบมังกรทะเลสีน้ำเงินบริเวณหน้าหาดมาแล้วและทราบว่าเป็นสัตว์มีพิษจากนั้นจึงได้แจ้งเตือนให้นักท่องเที่ยวเพิ่มความระมัดระวังเลี่ยงเดินเท้าเปล่าบริเวณชายหาดแล้วก็ห้ามสัมผัสเด็ดขาดนะคะไม่ว่าส่วนที่มีชีวิตหรือตายแล้วก็ตามค่ะ
ถือว่าเยอะอยู่ครับ ถือว่าเยอะ เอ่อในช่วงประมาณสองร้อยเมตรนี้ก็เจอประมาณสี่ตัวห้าตัวครับ
ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยเจอมาก่อนไหมคะ
เอ่อก่อนหน้านี้เคยเจอครับเมื่อนานมาแล้วครับนานมาแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วอ่าก็เราเคยเจอแล้วก็ เราเอ่อมีนักวิชาการครับเขาเขาเข้ามาให้ข้อมูลว่ามันคือบูดากอนมันคือทากทะเล
เพจ Facebook กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโพสต์แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับบลูดราก้อนหรือมังกรทะเลสีน้ำเงินนะคะซึ่งมีสีสันสวยงามสะดุดตาแต่จริงๆมีพิษเพราะว่ากินแมงกระพรุนเป็นอาหารค่ะแล้วก็จะเอาเข็มพิษของแมงกระพรุนไปใช้ป้องกันตัวตรวจสอบวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กรกฎาคมพบทากทะเลสีน้ำเงินขนาดประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรแล้วก็ยังพบแมงกะพรุนแว่นตาพระอาทิตย์ซึ่งเป็นอาหารของทากทะเลสีน้ำเงินด้วย สำหรับมังกรทะเลสีน้ำเงินมีพิษยืนยันห้ามจับหรือห้ามสัมผัสเด็ดขาดถ้าโดนพิษจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนคลื่นไส้อาเจียนหรือปวดศีรษะอย่างหนักนะคะถ้าแพ้รุนแรงอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ ส่วนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็สามารถใช้น้ำส้มสายชูล้างบริเวณที่ถูกพิษเพื่อบรรเทาอาการค่ะ